สวัสดีครับมาพบกับ UREKA Aquarium กันอีกแล้วนะครับใน EP นี้ก็เป็น EP ที่7แล้วนะครับผม ใน EP นี้พิเศษหน่อยนึงครับเดี๋ยววันนี้ UREKA Aquarium จะ รวบรวมคำถามที่เหล่าบรรดาผู้ชมเนี่ยเขาฝากถามมาในคอมเมนต์ว่า เขามีปัญหาอย่างนี้ต้องแก้ไขยังไงนะครับเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังกันนะครับผม โอเคครับสำหรับคำถามแรกก็มีผู้ชมท่านหนึ่งถามมาว่า ค่า KH GH ที่เหมาะสมกับตู้ไม้น้ำส่วนใหญ่อยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเดี๋ยว ผมก็จะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆก่อนละกันนะครับว่าจริงๆแล้วไอ้ค่า KH GH เนี่ยมันคืออะไรค่า KH GH เนี่ยมันก็คือ indicator ตัวหนึ่งที่ สะท้อนถึงความกระด้างของน้ำ ด้วยกัน2แบบก็คือความกระด้างชั่วคราวกับความกระด้างถาวรนะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะอธิบายแล้วมันจะยากเกินไปเอาเป็นว่ามันสะท้อนถึงค่าความกระด้างที่หมายถึงสัดส่วนธาตุอาหารบางอย่างในน้ำที่มากเกินไปน้อยเกินไปเช่น แมกนีเซียมแคลเซียมหรือว่าคาร์บอเนตนะครับผม ซึ่งไอปริมาณพวกธาตุอาหารเหล่านี้ก็จะส่งผลกระทบต่อ ค่า pH หรือว่าความสมดุลของธาตุอาหารในน้ำ นะครับผมซึ่งค่าปกติละกันนะนี่บอกเป็นตัวเลขก่อนว่าจริงๆ GH ในตู้ไม้น้ำส่วนใหญ่นะควรจะอยู่ประมาณ 4-12 อยู่ในกรอบประมาณนี้ส่วน KH ก็จะอยู่ประมาณ 3-5 อันที่จริงแล้วเรื่องค่า GH KH เนี่ย ถ้าเราไม่มีเครื่องวัดหรือว่าอุปกรณ์สำหรับวัดค่าพวกนี้ผมว่าสำหรับมือใหม่เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ซับซ้อนเกินไปหน่อยนึง แต่จะอธิบายให้เข้าใจสั้นๆว่า เราเนี่ยสามารถสังเกตด้วยตาเปล่าก็ได้นะว่า ความกระด้างของน้ำในตู้เรานี่มันมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไปหรือเปล่าเช่นว่าดู อาการของต้นไม้น้ำว่ามีการขาดสารอาหารประเภทแมกนีเซียมแคลเซียมหรือเปล่านะครับ จะวัดด้วยเครื่องมือง่ายๆอย่าง น้ำยาวัดค่า pH ก็ได้ว่า pH ในตู้ของเรานี่มันสูงเกินไปไหมบางทีถ้า pH สูงเกินไปเนี่ยความกระด้างของน้ำเราก็อาจจะมากเกินไปครับผม ครับสำหรับคำถามที่2อันนี้ยาวหน่อยนึงนะมีผู้ชมท่านหนึ่งเขาถามมาว่าทำไมตู้ไม้น้ำนี่มันเลี้ยงยากจังเลยเลี้ยงยากกว่าตู้ปลาทะเลอีกเลี้ยงไปก็มีปัญหารุมเร้าทั้งตะไคร่น้ำอะไรต้นไม้ตายใบละลายมากมายนะครับ ผมขอตอบในฐานะคนที่เคยเลี้ยงทั้งตู้ไม้น้ำแล้วก็ตู้ปลาทะเลนะผมก็ต้องยอมรับเหมือนกันนะว่าไอ้ตู้ไม้น้ำนี่มันก็เลี้ยงยากพอสมควรเลยสำหรับมือใหม่ แต่ถ้าเรามีความเข้าใจในระบบการเลี้ยงตู้ไม้น้ำเนี่ยแล้วก็ทำตามขั้นตอนอย่างถูกต้องนะผมบอกเลยว่ามันง่ายมากๆครับแล้วก็สบายเลย อย่างแรกเลยนะครับเราก็ต้องเข้าใจธรรมชาติของการเลี้ยงตู้ไม้น้ำก่อนว่าในระบบของตู้ไม้น้ำเนี่ยมันจะต้องมี วัฏจักรไนโตรเจน ถ้าเราเนี่ยสามารถเซตตัววัฏจักรไนโตรเจนพวกนี้ให้สมบูรณ์ได้ตั้งแต่เริ่มตั้งตู้เนี่ยปัญหาพวก ตะไคร่น้ำปัญหาใบละลายหรือ ของเสียเยอะเกินไปในตู้เนี่ยก็ จะทุเลาลงไปเยอะเลยครับหรือว่าบางทีอาจจะไม่มีเลยก็ได้ หลักการสำคัญเลยนะครับจำเอาไว้เลยว่าเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ในตู้ของเราเนี่ยในน้ำที่ไหลเวียนอยู่ในตู้เนี่ยมีพื้นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าให้พูดในตู้ปลาทะเลเนี่ยมันก็จะมีพวกหินเป็นที่เป็นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์ใช่ไหมครับแต่เผอิญว่าในตู้ปลาทะเลมันใช้หินเป็นเยอะมากแต่ว่าในตู้ปลาน้ำจืดเราใช้ไม่ได้นะ เราก็จะต้องใช้วัสดุที่มีรูพรุนสูงอย่างอื่นให้มากที่สุดในตู้ของเราเช่นการปูพื้นตู้ด้วยพัมมิสพวกนี้ช่วยได้เยอะมากครับหรือว่าการใช้ มีเดียหรือว่าอุปกรณ์การกรองที่มันมีรูพรุนสูงให้เยอะเนี่ยอันนี้ก็ช่วยได้มากเหมือนกันนะ หลังจากที่ในตู้ของเราเนี่ยมีพื้นที่อยู่อาศัยของจุลินทรีย์แล้วอย่างต่อมาก็คือการเพิ่มปริมาณจุลินทรีย์ในตู้ของเรานะครับ โดยการอาจจะใส่จุลินทรีย์ย่อยสลายของเสียเพิ่มเข้าไปนะซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มีขายหลายแบรนด์เนี่ยหลายยี่ห้อเลยนะครับแต่พยายามครับ เลือกที่ดีๆหน่อยละกันเพราะว่าจุลินทรีย์มันก็มีอยู่หลายแบบนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเจาะลึกเรื่องนี้ใน EP หลังๆแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนละกันนะครับว่า จุลินทรีย์ที่เราจะต้องใส่ลงไปในตู้เนี่ยจะต้องเป็นสายพันธุ์พิเศษที่มีความ สามารถในการเซตตู้ในระยะยาวย่อยสลายของเสียและจุลินทรีย์ประเภทนี้จะต้องอยู่ในตู้เราไปตั้งแต่วันที่ตั้งตู้จนถึงวันที่เลิกเลี้ยงเลยนะครับ สำหรับที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่องเป็นหลักการนะแต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆเนี่ยมันก็ง่ายกว่านั้นเยอะเพราะว่าเราแค่อันดับแรกก็คือปูพื้นตู้ด้วยพัมมิสหลังจากนั้นเราก็เทดินทับลงไป ทีนี้ใต้ดินเนี่ยก็จะมีพื้นที่อยู่อาศัยของแบคทีเรียของจุลินทรีย์ย่อยสลายของเสีย แล้วก็พร้อมแล้วสำหรับการทำงานนะครับเวลาในตู้มีของเสียเกิดขึ้นเนี่ย ไอจุลินทรีย์เหล่านี้ก็จะทำงานย่อยสลายมันจนกลายเป็นไนโตรเจนรูปแบบต่างๆซึ่ง ตรงนี้แหละครับที่เป็นประเด็นสำหรับเวลาว่าทำไมในตู้เราถึงมักจะเกิดตะไคร่อยู่บ่อยๆนั่นก็เพราะว่ามีไนโตรเจนเหล่านี้เป็นส่วนเกินแล้วก็ไนโตรเจนเหล่านี้นอกจากจะเป็นอาหารของต้นไม้น้ำแล้วมันก็เป็นอาหารของตะไคร่เหมือนกันเวลามีมากเกินไป แล้วต้นไม้น้ำไม่สามารถดูดซึมมันจนหมดได้มันก็จะเป็นส่วนเกินซึ่งส่วนเกินเหล่านี้ตะไคร่ก็จะเกิดขึ้นมาเพื่อจะกินมันเนี่ยแหละครับผม เพราะฉะนั้นหลักการก็คือเราต้องทำยังไงก็ได้ครับให้ ไนโตรเจนในตู้ของเรามีน้อยหรือว่าอยู่ในจุดที่สมดุลนะครับถ้าเกินสมดุลไปตะไคร่ก็เยอะนะครับ หลายครั้งเลยนะครับที่จริงๆแล้วปริมาณของเสียปริมาณไนโตรเจนพวกนี้จะสัมพันธ์กับปริมาณปลาในตู้นะ ปลาเนี่ยยิ่งเยอะมันก็ยิ่งมีของเสียเยอะยิ่งเราให้อาหารมัน เป็นอาหารสดแล้วเนี่ยโอ้โหของเสียเนี่ยพุ่งกระจุยครับผมเพราะฉะนั้นพยายามรักษาสัดส่วนของปริมาณต้นไม้น้ำกับปริมาณปลาให้มันอยู่ในระดับที่สมดุลแล้วกันครับ นอกจากนี้เราก็ต้องพิจารณาควบคู่ไปด้วยว่าเวลาเรามีไนโตรเจนในตู้เยอะเกินไปหรือว่าอยู่ในจุดที่ค่อนข้างมากเนี่ยแล้วเราใส่ปุ๋ยไม้น้ำที่เป็น สารอาหารกลุ่มไนโตรเจนเหมือนกันเนี่ยมันก็จะทำให้ไนโตรเจนในตู้เราเพิ่มมากกว่าปกติเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องซับซ้อนเหมือนกันนะว่าเราจะรักษาสมดุลของสารอาหารเหล่านี้ยังไง ตัวของผมเองเนี่ยก็ใช่ว่าจะไม่มีปัญหาเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้ว บางครั้งในตู้ของผมเนี่ยผมก็ให้อาหารปลาเยอะเกินไปเหมือนกันทุกๆสัปดาห์เนี่ยผมจะให้เป็นอาหารสดนะ สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเลยแหละ ก็เลย ทำให้มีของเสียเยอะนะครับพอไม่เปลี่ยนน้ำมันก็ทำให้ของเสียเราเนี่ยสะสมอยู่ในตู้ แล้วก็เกิดตะไคร่ตามภาพนี้เลยตามคลิปวิดีโอนี้เลยอันนี้ก็เป็นตู้ของผมเวลาที่ไม่ได้เปลี่ยนน้ำบ่อยๆแล้วก็ให้อาหารสดเยอะเกินไปเนี่ยก็จะเกิดตะไคร่ได้ง่ายมากเพราะฉะนั้นต้องยอมรับเพราะว่าตะไคร่นี่มันเป็นเรื่องควบคู่ไปกับตู้ไม้น้ำนะครับถ้าเราไม่สามารถที่จะ ควบคุมให้มันอยู่ในจุดที่สมดุลได้เนี่ยตะไคร่ยังไงก็ต้องมา โอเคครับจริงๆผมก็อธิบายมาซะยืดยาวเชียว แต่ถ้าถามว่ามีทางลัดไหมผมก็บอกเลยว่ามีเหมือนกันก็คือ พยายามลอกเลียนแบบ คนที่สำเร็จในการตั้งตู้ไม้น้ำนะครับตั้งแต่ขั้นตอนในการตั้งเลย1 2 3 4ทำตามเขาทุกอย่างแล้วก็ วิธีการดูแลในแต่ละวันของเขาทำยังไงเราก็ทำตามแบบนั้นเลย มีปัจจัยอะไรในตู้เราก็ทำให้เหมือนเขาเช่นอุณหภูมิเขาเป็นเท่าไหร่เราก็ทำให้เป็นเท่านั้นเขาให้อาหารปลาวันละกี่ครั้งเลี้ยงปลากี่ตัวปริมาณเยอะไหมแล้วเราลอกเลียนแบบเขาไปทั้งหมดเนี่ยผมว่าก็มีโอกาสมากเลยที่เราจะประสบความสำเร็จในการตั้งตู้ไม้น้ำเหมือนกับต้นแบบที่เราเลียนแบบมานั่นเองครับ นี่ก็เป็นข้อแนะนำง่ายๆจาก UREKA Aquarium นะครับจริงๆเดี๋ยววันหลังก็จะมาเล่า มา แชร์ประสบการณ์ต่างๆให้ฟังนะครับเผื่อว่าใครอยากจะเอาไปเป็นต้นแบบ ในการตั้งตู้ไม้น้ำแล้วไม่อยากจะประสบปัญหานะครับผม ก็สำหรับวันนี้ UREKA Aquarium ก็ขอจบแค่ตรงนี้ก่อนละกันครับเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับสวัสดีครับ